นี่ลงคลิปกระดอมตี้ซื้อมาตะวาเจ้า อันจิกปิ๊กนี่เนี่ยเนาะ เหมือนเอ่อ เหมือนตี้อยู่บนหัวพระพุทธเจ้าเลย เนี่ยจิกปิ๊กเนี่ยมันสวยนะ เออจิกปิ๊กเนี่ย ดูดิ สวยนะ ดูดูใกล้ๆ เออ มันอยู่ในตระตระตระกูลกะหล่ำ แต่บ่ฮู้ว่าจื้อกะหล่ำอะหยัง ตอนไปซื้อเขาก็เขียนว่าชูอยู่เนาะ ภาษาฝรั่งเศสเปิ้นหมายถึงกะหล่ำ อืม เนี่ยสวยสวยดูสิ มันเป็นเอ่อก้นหอยอ่ะ ก้นหอย สังเกตดูก้นหอย กะหล่ำสวย แต่ฮ้องว่ากะหล่ำกะหล่ำเขียว มันมีสีเหลืองด้วยนะ เดี๋ยวเอ่อวันหน้าจะไปซื้อสีเหลืองมา แล้วมาคลิปเพราะว่าลายมันจะเป็นยังไงเนาะ นี่ลายก้นหอยค่ะกะ ก้นหอยแต้ๆเลย เหมือนจิกปิกบนหัวพระพุทธเจ้า โอเค